รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับ ในเดือนนี้มีเหตุการณ์สำคัญถึง 5 เหตุการณ์เลยนะครับ โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นี้ เป็นวันวิสาขบูชานะครับ ผมอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ หรือท่านใดที่เป็นชาวพุทธสนใจในพระพุทธศาสนานะครับ มาร่วมกันถือศีลปฏิบัติธรรมนะครับ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาพร้อมกับชาวพุทธทั่วโลก 1 ล้านคนนะครับ โดยให้ทุกท่านนะครับ เป็นต้นบุญที่จะชวนคนนะครับที่เรารู้จักชวนคนที่เราอยากจะบอกบุญเขามาร่วมกันถือศีล8และปฏิบัติธรรมพร้อมกันนะครับ โดยที่ตัวผมเองเนี่ยนะครับก็จะเริ่มสอนนะครับทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งผมจะถ่ายทอดนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์นะครับ หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรี หลวงพ่อวีรนนท์วัดป่าเจริญราษฎร์หลวงปู่เทพโลกอุดร สิ่งที่ตัวผมเองได้เรียนรู้ในธรรมะปฏิบัติต่างๆ ก็จะถ่ายทอดให้ทุกท่านนะครับ ได้ถือศีล8ปฏิบัติธรรมนะครับ พร้อมกันกับชาวพุทธทั่วโลก 1 ล้านคนครับ ท่านที่ได้ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ช่วยกันแชร์ออกไปบอกต่อออกไป เป็นการให้ธรรมะเป็นทานนะครับ พร้อมๆกับชาวพุทธทั่วโลก 1 ล้านคน เราจะได้ถือศีลปฏิบัติธรรม ถวายเป็นพุทธบูชากันครับ เหตุการณ์สำคัญในเรื่องของดวงดาวนะครับ ในเดือนนี้ ดาวแรกก็คือดาวพระศุกร์นะครับเป็นมหาอุดตั้งแต่วันที่30 เมษายนฉะนั้นตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ดาวพระศุกร์ก็เป็นมหาอุดนะครับและจะมีการย้ายราศีในประมาณวันที่25 พฤษภาคมนะครับเป็นอุจจาภิมุขเหตุการณ์ที่3นะครับดาวพระพุธจะมีการพักองศานะครับพักองศาหมายถึงการเดินถอยหลังนะครับตั้งแต่วันที่3พฤษภาแล้วจะเดินหน้าอีกครั้งประมาณปลายเดือนคือวันที่23พฤษภานะครับ ประมาณกลางเดือนครับดาวพระอาทิตย์นะครับจะย้ายราศีในวันที่15พฤษภาคมด้วยนะครับแล้วก็ยังมีดาวพระอังคารย้ายราศีในวันที่17พฤษภาคม โดยการย้ายของดาวพระอังคารเนี่ยนะครับจะเข้าไปเจอกับดาวพฤหัสนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์เรียกว่าเกิดคู่สมพลเกิดคู่มิตรอยู่ในราศีมีนนะครับตั้งแต่หลังวันที่1พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดวงทุกลัคนาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเลยใครที่ได้สร้างบุญมาแล้วสร้างอริยทรัพย์มาแล้วนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการเก็บเกี่ยวเป็นการเสวยบุญแล้วนะครับผมอยากจะแนะนำนะครับให้แฟนๆรายการนะครับที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับได้รู้จักกับครูของผมนะครับครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชา3นะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชโดยที่ท่านได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราได้รู้จักพระพุทธศาสนาแล้วก็เคารพศรัทธาเรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะและมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์ระดับพระวิปัสสนาจารย์ระดับครูกรรมฐานหรือฆราวาสนะครับผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอยแปลงกายได้หลากหลายรูปแบบและมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมายเพื่อมาโปรดทุกคนนะครับใครที่มีความทุกข์ใจใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ลัคนาสถิตตุลพฤษภาคม 2565 นะครับ ชาวลัคนาสถิตตุลเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรเป็นมหาอุดนะครับตั้งแต่ 30 เมษายนเป็นต้นมาแต่อยู่ในเรือนอรินะเป็นมหาอุดคือดาวประจำตัวไปเป็นมหาอุดในเรือนอริตรงนี้นะครับจะส่งผลให้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังให้ดีนะครับใครที่เป็นชาวลัคนาตุลเนี่ยนะอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพปุ๊บปั๊บหรือปัญหาสุขภาพปัญหาจากบริวารนะมีปัญหาเรื่องข้อตกลง ไม่เป็นไปตามข้อตกลงมีอะไรอึดอัดนะครับมีอะไรที่มันติดขัดอึดอัดต้องไปจัดการต้องแก้ไขนะครับในเดือนนี้ชาวตุลต้องใช้สติปัญญาใช้สมาธิในการจัดการบริหารต่างๆนะและปัญหาส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากคนในครอบครัวนี่แหละจะเป็นปัญหาจากตัวเองก็ได้เป็นปัญหาสุขภาพตัวเองปัญหาสุขภาพของบริวารปัญหาของคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ระวังให้ดีในเดือนพฤษภาคมนี้ การเงินนะครับเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระอังคารในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังมีตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขเรียกว่ายังมีเม็ดเงินอัดฉีดหมุนเวียนสบายใจอยู่นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดนะโดยเฉพาะจ่ายไปในเรื่องสุขภาพตรงนี้ผมเน้นไว้ตรงนี้เลยนะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นะดูแลแก้ไขต่างๆและยังมีปัญหาจากบุคคลรอบตัวบริวารครอบครัวบางทีอาจจะฝนตกหนักหลังคารั่วต้องเอาเงินไปจ่ายหรือว่าขับรถไปเฉียวชนต้องเอาเงินไปซ่อมอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นมันจะเกิดปัญหาขึ้นจากรอบๆตัวเราและปัญหาจากตัวเราก็ระวังสุขภาพตรงนี้การเงินมันก็จะมีเหตุแห่งรายจ่ายที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้นะครับฉะนั้นการเงินในเดือนพฤษภาก็ต้องจัดสรรปันส่วนกันให้ดี
ครีมยลพัฒน์ครีมมหาเสน่ห์เป็นครีมมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นวันนี้ถ้าท่านนะคะจะเดินออกไปพบปะผู้คนสามารถหยิบมาทาได้ช่วงนี้นะคะแดดร้อนๆไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความเหนียวเหนอะหนะนะคะเพราะอันเนี้ยจะซึมซับง่ายมากแล้วก็มีสมุนไพรแล้วก็มีว่านที่เสริมมหาเสน่ห์ทั้งหลายแหล่นะคะอีก 20 ใช่
มีน้ำมันจันทร์ด้วย หอมมาก
ค่ะหอมมากนะคะอันนี้ได้ถึง20กว่าชนิดด้วยกันอันนี้ทางผู้บริหารแบรนด์ก็คิดค้นนะคะ
สูตรพิเศษ
คิดค้นสูตรพิเศษเลยนะคะ
เราจะไปทำพิธีเนี่ยจะต้องใช้ครีมของน้องเสือนี่เหมาะมากเลย
ใช่จะต้องทำพิธี
เอาใครอยากรับไปขายเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือซื้อไปใช้ก็ติดต่อใต้คลิปได้เลย
ติดต่อได้เลยค่ะ
การลงทุนนะครับในเดือนนี้สามารถลงทุนทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนเป็นต้นไปนะใครที่เป็นสายลงทุนซื้อเก็บได้เลยนะครับตรงนี้จะโดดเด่นมากตั้งแต่ปลายเดือนนะ การลงทุนในหุ้นนะครับให้ทำในกลุ่มสื่อสารเทคโนโลยีการสื่อสารธุรกิจการเงินการธนาคารธุรกิจแฟชั่นนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกสบายของตกแต่งนะครับจะโดดเด่นมากนะครับในเรื่องของหุ้นนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับเลือกลงทุนระยะสั้นเท่านั้นนะครับให้เลือกลงทุนกลุ่มสกุลเงินยุโรปรัสเซียนะครับใครที่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้นะครับทำธุรกิจส่วนตัวแฟรนไชส์ก็สามารถเลือกทำได้ทุกแบบนะครับแต่ให้ระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญา ระวังเรื่องข้อตกลงระวังผลตอบแทนต้องดูให้ดีๆนะครับอ่านละเอียดถี่ถ้วนและใช้ความรอบคอบเป็นหลักนะครับในเรื่องของการงานนะครับงานมีความก้าวหน้าดีนะครับแต่ต้องระมัดระวังนะครับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่คือข้อตกลงหรือสิ่งที่มันจะผิดจากข้อตกลงอะไรที่เซ็นสัญญามาแล้วอะไรที่มีข้อตกลงมาแล้วในเดือนพฤษภามันอาจจะมีการคาดเคลื่อนได้หรืออะไรที่เราจะทำใหม่นะระวังการถูกหลอกระวังการ ถูกหลอกลงทุนระวังสัญญาผิดพลาดนะอ่านไม่หมดหมกเม็ดเอาไว้นะครับต้องใช้ความรอบคอบนะครับและก็ต้องอาศัยเพื่อนฝูงอาศัยหุ้นส่วนนะครับเข้ามาช่วยนะครับให้ความร่วมมือมาช่วยกันตรวจช่วยกันดูอย่างนี้นะครับมันจะช่วยให้งานลุล่วงสำเร็จได้ดีนะครับและอย่าลืมต้องเพิ่มเติมเทคโนโลยีออนไลน์เข้ามาด้วยนะครับ Network System อะไรต่างๆจะช่วยปรับปรุงงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ โครงการบ้านเอกธนานะครับนิคมพัฒนาสาย
ค่ะ
11 บ้านหรูอยู่สบายบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะใกล้ทะเลใกล้สถานที่
ค่ะ
ทำงานพักผ่อนสะดวกสบายนะครับ
ค่ะเดินทางง่าย
โครงการอยู่ที่จังหวัดระยองใครกำลังมองหาบ้านอยากอยู่ในสังคมที่อบอุ่น
อือฮึ ค่ะ
นะเยี่ยมชมโครงการบ้านเอกธนาได้นะครับหรือใครอยากจะมีรายได้เสริมเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับรับเอเจนต์ทั่วประเทศเลยตอนนี้สมัครกันได้ท่านดูที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ความรักคนมีคู่นะครับในเดือนนี้อาจจะมีการงองแงกันหึงหวงกันนะครับไปเข้าอกเข้าใจผิดกันว่าเอ๊ะบุคคลที่3หรือเปล่าคนนี้มาจีบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดไปบ้างนะครับ คนที่ไม่มีคู่นะครับอาจจะไปแอบรักคนมีเจ้าของได้นะครับท่านก็เลือกดีๆในเดือนนี้นะสุขภาพนะครับระวังความเครียดความกดดันระวังโควิด -19 เอาไว้ด้วยนะครับไปไหนก็ใส่แมสล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับปรับดวงเสริมชะตานะครับ ถวายอิฐหินปูนทรายร่วมสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับแล้วก็ฝึกอุทิศบุญ358นะครับใครที่ยังไม่เข้าใจว่าเป็นอย่างไรไปดูที่ช่อง YouTube ของผมนะครับกดที่ playlist หมวดธรรมะธรรมนิมิตและดู EP ที่8นะครับจะอธิบายรายละเอียดเอาไว้ท่านอุทิศบุญให้ถูกต้องจะเกื้อกูลดวงชะตานะครับเลขมงคลนะครับผมเตรียมให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนนะครับท่านใดจะเลือกใช้ก็เลือกได้ตามประสงค์เลยเช่นจะไปสัมภาษณ์งานวันที่5วันที่3วันที่9ตามตัวเลขที่ผมมีไว้ให้หรือท่านใดเป็นสายเสี่ยงโชคนะครับผมมีรายการเกี่ยวกับโชคลาภเอาไว้ให้ด้วยในช่อง YouTube ของผมนะครับเข้ามาที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกดที่ playlist นะครับดูที่หมวดโชครายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการโชคใหญ่เงินทับตัวรายการวงล้อเสี่ยงทายนำตัวเลขไป mix and match กันนะครับและก็ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้นะครับตัวเลขนะครับ3 6 4 8 7 บอสสตูดิโอนะครับท่านใดสนใจอยากจะทำการตลาดออนไลน์นะหรือการตลาดออฟไลน์ก็ได้ตั้งแต่งาน graphic design ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเอาโดรนไปบิน
ค่ะ
วางแผนการตลาดจัดอีเวนต์นะสัมภาษณ์ผู้บริหารทุกอย่างนะครับเรารับทำให้ได้หมดเลยใครสนใจก็ติดต่อกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ก่อนเลยนะแล้วก็ใครที่สนใจด้านโหราศาสตร์ มาติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะจะเป็นโหราศาสตร์เป็นความรู้ต่างๆเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับดวงดาวหรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเอาโหราศาสตร์มาช่วยอย่างไรติดตามกันได้ที่เพจเปิดดาวรู้ทันดวงเสร็จแล้วถ้าอยากจะติดตามผมผลงานของผมผมไปทำพิธีกรรมที่ไหนมีบทสวดมนต์อะไรทำกิจกรรมอะไรต่างๆในเรื่องของที่ปรึกษาธุรกิจด้วยก็ติดตามกันได้ที่เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดนะครับในเรื่องราวของผมทั้งหมดจะรวมไว้ที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net ส่วนใครที่สนใจเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะอยากจะได้บทสวดมนต์อยากได้เสียงสวดหรือโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆกับผมเนี่ยนะจะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะเป็นช่อง YouTube ท่านไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะมีเกี่ยวกับธรรมะนะครับมีการสอนธรรมะปฏิบัติมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะท่านก็เข้าไปกดติดตามกันไว้นะใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ทีมงานคอมเมนต์พูดคุยกันหรือใครอยากพูดคุยกับผมโดยตรงจะมีกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเป็นกลุ่ม Open Chat ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ท่านกดลิงก์และเข้ามาคุยกันได้เลยคุยกันได้ทุกวันคุยกันได้ทุกเรื่องเลยยกเว้นเรื่องเดียวคือมาถามดวงว่าดวงเป็นยังไงอย่างนี้นะครับจะมีให้ในไลฟ์นะท่านไปดูกันในไลฟ์นะครับไปถามกันในไลฟ์วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ